สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับในเกม Minecraft นั่นเองนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บแป๊บ สวัสดีครับอ่ะมาต่อ ครับ มาต่อกันเลยนะครับ มา ต่อกันเลย อันนี้ที่ผมไปตอนขายนะครับ นี่มันก็เป็นระบบกากๆนะครับ ผมจะมาเล่นคลิป ไอ อะไรนะ แบบใหม่นะครับ แล้วผมก็สร้างไว้แบบระบบโคตรกากเลยอะกากที่สุดในโลก ครับ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำนะครับดูครับ นี่ครับเป็นไงครับ เป็นไงโคตรล็อกอะผมชอบสวนอะในบ้านผมนะผมชอบสวนน้ำอันดับสองอะ นี้ อันดับสามก็ โน่นอันดับสี่นู่นแต่มันยังไม่โหลด อันดับอ่ะนี่บ้านครับบ้านบ้าน ไอ้บ้านอันดับ เออบ้านอันดับสามครับ เออถูกนะพวกนี้มันไม่ได้มี หาอะไรเลยครับขอโทษไปนะที่ใช้พูดหยาบนิดนึงนะ มา อันนี้ผมก็จะกะ อ่า ประตูเนเธอร์แต่ผมจะหาลาวาไม่ได้ที่ใครจะมาแบบผมอะช่วยผมหาลาวาเราก็ยังดีนะผมยังหาไม่เจอเลยอ่ะ เสียดายจังอันนี้ก็เป็นพวกกล่องข้าวนะครับ นี่อ่า โต๊ะครับเตียงนอน บอกทำไมมีคนบอกทำไม เซิร์ฟเป็นพี่เอิญตอนคลิปแรก ทำไมต้องวางอย่างนี้ครับ เพราะถ้าผมวางดิน นี่ลอยเพราะว่าผมไม่ได้สร้างแบบ เสมอบล็อกๆไป เดี๋ยวนะครับวางต๊อดวางไม่ได้เพราะมันต้องเป็นเป็นแปลนอย่างเงี้ยมันถึงจะวางได้ เนี่ย ก็ ไม่เยอะครับ เอ่อวันนี้ผมจะพาขี่ไปดูโน้นเดี๋ยว มาอืมมือแล้วกลับนอนดีกว่า <laughs> ป่ะ ไปกัน นะครับ นอน นอนไปก่อน ไป ไปกันที่ ที่ผมนับไว้ตอนเช้าเมื่อ ปิดประตู โดดไปเลย โอ๊ยลืมไปมันไม่ตรงนี้เราอุดดินไว้อ่า จะไม่ได้อีกเรือบายเพอร์ช ยังไงครับ มันยังสร้างไม่เสร็จครับ ดิบดิบดิบอ่า เฮ้ยลืมจะออกนะ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเนี่ย เดี๋ยว ไม่มีเนาะ ผมใส่ชุดก่อนโอ้โคตรโคตรโคตรแบบ โคตรจนอะ นี่แม่มันยังไม่โหลดนะครับ เนี่ย อันนี้มันบอกว่า สุดสิ้นทางยัง ยัง กลับบ้านดีกว่า ไปตรงนั้นแล้วไปกัน แบบไม่โหลดโอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย แล้วก็ แล้วตกเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยมันเล่นแล้วไง เฮ้ย จริงดิครับ กินก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ผม กระโดดทุกที่แล้วไม่ใช่เหรอ เออ แล้ว มัน ไม่ใช่มันแล้วอันนี้ก็เป็นอาเรือโคตร โคตรมหากาพย์ นี่โอ้แบบไม่โหลดอีกแล้วโอ้โห อะ แบบไม่โหลดว้าว้า ว้า ปะโถเอ้ย เอ้ยพี่จัง อันนี้เป็นที่ดูมุมแบบ อะไรยังไงครับ ก็ การอีกลำดับลำดับหนึ่งนะครับ part นี้เป็น part ที่สองนะครับ พักสุดท้ายจะมีคนมาเล่นก็คือพี่ พี่เกอร์นั่นเองนะครับ ใครๆก็รู้จักพี่เกอร์พี่ออยบ้าพี่ออยก็มาด้วย ผมเป็นอะไรตื่นเต้นมากเลยฮะ ตื่นเต้นมาก แบบว่าโคตรมหาตื่นเต้นแล้ว ไม่รู้จะตื่นยังไง โอ้ย จะเข้าซอก โมซา แล้วก็ไม่ดูข้างบนกันแล้วจะไปดูหอพัก อันเนี้ยผมตายเพราะไอเนี้ยมาสามครั้งที่หนึ่ง สู้กับพวก skeleton สู้ไปสู้มาผมมาอยู่ตรงนี้ชนะมันได้หมดแล้ว ปรากฏมา respawn ตรงนี้ ตีเชียวผมล่วงตกไปเลือดยังน้อย เนี่ยตกไปตรงกระบอกหินนั่นพอดีเลย ปั๊บ เฮ้ยจะจะจะนี่อันที่สองก็เป็นเพราะ ขึ้นไป แล้วมองไปท้องฟ้าแล้วก็ปุ๊บลงตาย แล้วจะขึ้นไปเจอสปีดตบลงมาตายอีกครับ ครับ ไม่รู้ว่าไม่สิ เฮ้ยนี่ไง อ่า มาเกิดใหม่เลย ไม่น่าเลยเรา โอ้ตุกกระตุก ตายแล้วจะกระตุก ไม่น่าเลยเรา โอ้ยกระตุกอะไรนักหนา ของสุดที่รัก ที่รักกว่าชีวิต ชีวิตสุดที่รักกว่า ไว้ไม่ตัวเลย โอ้ยมันตกไปมั่งวะเนี่ย แบบ จบป่ะ เพลง จำได้ปะ ป่ะครับ เบล ตอนไหนไม่รู้มากลายเป็นภาษา เฮ้ยหมวก เอ้า เอาช่างมันเถอะ มันเรายังหาไม่ครบป่ะครับ อะ สำหรับวันนี้ผมจะบอกกับ คุณว่า นี่บาย วันนี้ ผมฝากบอกไว้ว่า ไว้ว่า มีคนหนึ่ง อะไร แป๊บนะครับ แป๊บนะครับ ผมจะบอกฝากวิดีโอนี้ไว้ว่า ผม จะบอกไว้ว่า มีคน อยู่ปสามสาม เป็น หัวหน้าของผม ใส่ชุดสีเหลือง ใส่ชุดสีเหลือง อยู่เวร อยู่เวรสีเหลือง ตอนแข่งกีฬาสี ตอนแข่งกีฬาสีเขา ไม่ได้แข่ง กับผมผมใส่ชุดสีดำแมนยูไป แข่งเขาไม่ได้ลงสนาม และเขาใส่กระเป๋าเล็กๆคนนั้นก็ชื่อว่า เก้า เก้านั่นเองนะครับ เรียนพอๆกับหนูผมเลย วันจะบอกฝากบอกฟีดโอว่า เอคน เก้าไทยแลนด์เออเรียกเก้าไทยแลนด์แม่งเลย ไอ้เก้ามัน มัน พูดไม่ถูกเลยครับ จะพูดว่าไงดีอ่ะ ไอ้เก้ามันก็เตะบอลเก่งนะ แต่ไอ้เชาเก่งที่สุดให้ผมมันก็คือไอ้เชาผมเก่งอันดับสองเป็นโกไอ้เก้าเก่งอันดับสามเตะ ผมก็เก่งอันดับสี่เตะบอลคือฟรีคิก ปั่น ตาเก้าจีงคมกว่าครับ ข้างซ้ายข้างขวาถนัดทุกลูกและเก่งกีฬาสีวันนั้นผมแพ้ สวัสดีผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้สนุกกับเกมไหมครับนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในภาคที่สามนะครับ ผมจะออกมาเร็วๆนี้ บ๊ายบาย ว้าโยนไหมวะบาย บายนะครับ